ก็เช็คชื่อคนคนนี้ ก็จะเป็นตัวตึงในลิขสิทธิ์ จับแหลกเหมือนกัน ก็ดำเนินการกับประชาชนแล้วเรียกตังค์ ผมไม่รู้ว่าแบ่งกับใครบ้างอยากให้ผู้กำกับเช็คหน่อยว่าแบ่งกับใครบ้าง นะครับแล้วก็ให้เคลียร์ เคลียร์คือครั้งละไม่ต่ำกว่าห้าหมื่น นะครับแล้วก็เคลียร์ตลอดแล้วก็มีแบ่งกับใครแล้วห้าหมื่นแล้วไอ้นี่สองชิ้นโดนไปแสนหนึ่งเขาไม่มีเงินประกันตัวหรอกครับ ตรงนี้มันมีเยอะมันเป็นภัยสังคมอย่างยิ่งกับกระบวนการพวกนี้นะครับ ผมอยากจะให้ไปดูเรื่องลิขสิทธิ์จริงๆจังนะครับอยากจะให้ไปดูว่า ผมไม่ส่งเสริมให้คนมาโกงมาปลอมลิขสิทธิ์แต่ผมจะบอกว่าให้ดำเนินการกับคนที่ เขาไม่เกี่ยวข้องประชาชนนี่มีนักศึกษาหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อ แล้วไม่อยากให้พ่อแม่รู้อยากทำมาหาได้แต่ต้องมาเจอขบวนการพวกนี้ขายตังค์ ตกเป็นเหยื่อและเยอะมากนะถ้ากดไปดู พวกลิขสิทธิ์ตัวตึงไอ้พวกนี้จะโผล่มาหมดเลยตึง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 และส่วนใหญ่ก็จะเป็นสอนอพญาไท ผมถามว่าทำไมอ่ะ มันต้องมีที่ปามาที่ไปผมอยากให้เช็คเรื่องกระบวนการเส้นทางการเงิน นะครับคนกลุ่มนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ให้ผู้ต้องหาอนาคตหน้าเป็นผู้เสียหายครับแล้วเรื่องนี้ถ้าดำเนินการผมจะทำขอให้สั่งไม่ฟ้องแล้วผมจะทำกระบวนเป็นกระบวนการต่างๆเพื่อจะไปลบล้างกระบวนการเหล่านี้ แต่ถ้าผมคดีชนะเมื่อไหร่ ผมฟ้องกลับทันที นะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงครับแล้วหลายคดีผมฟ้องกลับมาเยอะแล้วนะครับเรื่องจริงฮะแล้วผมดำเนินการถึงที่สุด นะอย่ามาร้องนะครับเวลาเป็นจำเลยผู้ต้องหาอย่าร้องนะครับเจอผมอย่าร้องนะครับเดี๋ยวคุยกับกับทางผู้ต้องหาฮะ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเราเข้าไป
ลา
เอาสินค้าเนี่ย
เออเจอได้ไง
ก็ตอนแรกนะคะหนูว่างงานใช่ไหมทีนี้หนูก็เลยต้องการหารายได้ก็เลยเข้าไปในเฟซแล้วก็มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือว่าให้เป็นตัวแทนขายของโดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้าได้หนูก็เลยไปเข้ากลุ่มนั้นแล้วในกลุ่มนั้นก็จะมีรายละเอียดบอกว่าสามารถเอาสินค้าทั้งหมดในโน้ตในไลน์เนี่ยค่ะเอาไปโพสต์ได้เลยแล้วก็บวกกำไรเอาเองได้ ทีนี้หนูก็เอาแก้วน้ำสองใบเนี่ยค่ะที่โดนไปเอาไปโพสต์ขายในเฟซบุ๊กแล้วก็มีคนคนหนึ่ง คนคนคนที่เขาสั่งซื้อของเนี่ยค่ะเขาทักมา แล้วก็บอกว่ามีแก้วน้ำอันนี้ไหมรับสองใบทีนี้หนูก็เลยบอกว่าขอเช็คก่อนแล้วเช็คจากทางร้านทางไลน์ที่หนูเข้ากลุ่มค่ะหนูก็บอกว่ามีลูกค้าก็เลยสั่งมาเลยว่าเอาสองใบแล้วก็โอนเงินหนูก็เลยให้โอนเงินเข้าบัญชีหนูพอโอนเข้าบัญชีหนูเสร็จหนูก็โอนต่อไปให้ทางร้านค้าและของที่ส่งก็คือทางร้านค้าเป็นคนส่งให้หนูไม่เห็นของแล้วหนูก็ไม่ได้เป็นคนส่ง แล้วทีนี้ก็เลยมีผ่านไปประมาณสองเดือน มีจดหมายจากทางสน.มาให้เรียกเข้าไปพบ หนูก็เลยลองโทรไปตามเบอร์ก่อน โทรไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็นัดให้เข้ามาพบ พร้อมกับคนที่เขาแจ้งความหนูมา หนูก็เลยโทรไปหาเขา เขาก็ ให้เข้าไปพบเหมือนกันเขาก็ไม่ยอมความทีนี้หนูก็เลยเข้าไปเช็คกับคนที่เคยโดนแบบนี้เหมือนกันมีคนเคยโดนกรณีเนี้ยเรื่องลิขสิทธิ์ลายการ์ตูนต่างๆเนี่ยเยอะมากแล้วก็โดนเรียกไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นหนูก็เลยกลัวไงคะก็เลยหาที่ปรึกษามาให้ขอความช่วยเหลือจ้ะ
ทีนี้เราโดนเราโดนเรียกเงินหรือว่าอะไรเพื่อที่จะเคลียร์ไม่ต้องดำเนินคดีอะไรหรือว่าอะไร
ครับ ก็ก็สุดท้ายแล้วทางพี่ตำรวจก็บอกว่าให้เคลียร์กับทางทางผู้เสียหายเลยเคลียร์กับไอ้คนคนนี้ตัวตึงเนี่ยคือครับผมเลยมองว่าผมเลยมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยครับเพราะเขาน่าจะเช็คให้ดีก่อนว่า
เออ
ของสินค้าเขาก็ไม่ไม่มี ก็ไม่จับไปเลยเพียงแค่ล่อในกลุ่มแล้วกลุ่มก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้นี่เขาไม่เกี่ยวข้องคนขายคือคนอื่นเขารู้อยู่แล้วกระบวนการแล้วเรียกมา ตบทรัพย์นักศึกษาตบทรัพย์คนนั้นตบทรัพย์คนนี้ผมถามว่าไม่สงสารเขาเหรอนี่เขาลูกสอง ยังเล็กอยู่เลยตัวเล็กๆเลยแล้วก็ เขาต้องประกันตัวแล้วเขาก็ต้องสู้คดีผมถามว่า ถ้าผมไม่ทำ สั่งไม่ฟ้องหรือไม่ทำอย่างนี้มา เขาลำบาก เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีหาเงินประกันตัวเขาจะหาได้ป่ะยังไม่รู้เลยนะครับตรงนี้คือคือหลักสำคัญโดยเป็น ช่องทาง ของ ตัวตึงลิขสิทธิ์ ที่เรียกรับเงินระยะเวลาที่ผ่านมาเขาก็รอดมาตลอด เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะทำให้เขาไม่รอด ผมมีวิธี
คนคนคนซื้ออ่าแก้วน้ำเนี่ยกับกับเอ่อตัวแทนลิขสิทธิ์เป็นคนเดียวกันไหม
ครับ
คนที่ซื้อเป็นคนหนึ่งส่วนคนที่แจ้งคืออีกคนนึงค่ะ
คนที่แจ้งแล้วก็ประกาศว่ามีสินค้าไปให้เรารับไปประกาศขายได้เนี่ยอันนี้คือเราเราเคยเจอหรือว่าคนนี้คือคนหลอกเรา
ไม่เคยเจอเลยค่ะ
แล้วตัวสินค้าเราก็
แต่
ไม่เคยเห็นด้วย
แต่แต่แต่คนที่โอนตังโอนตังซื้อซื้อของอะครับ